สวัสดีครับอยู่กับช่องหนึ่งเมืองศรี Channel นะครับผม อันนี้จะเป็นร้านมันทอดนะครับผมธุรกิจใหม่ของผมนะครับผมรายได้เดือนละแสนนะครับผม ไม่เชื่อก็มาดูนะครับผมมาชิมดูครับอร่อยถูกใจนะครับผมอยู่ที่ คลอง11ครับวัดสระบัวครับนี่ครับ บรรยากาศนะเป็นอยู่ข้างเซเว่นนะครับนี่บรรยากาศครับอันนี้จะเป็นหมู่บ้านนะครับเข้าไปลึกๆเป็นหมู่บ้านนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นร้านบ่ใหญ่ครับผมแต่ ยอดขาย ลูกเป่าครับ มือละ 8,000 ขั้นต่ำ 6-7,000 นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นหมานะครับหมาประจำตำแหน่งนะครับ นี่ครับผม นี่ครับจะเป็น เขย่าผงนะครับ เขย่าผง ขายสองอย่างนี่ครับผมเดือนละแสนครับผมพี่น้องถ้าบ่เชื่อครับพี่น้องก็มาชิมเบิ่งได้ครับผม ขายสองอย่างครับผมด้วยมันทอดเราจะมาสองลังนะครับลังใหญ่ๆประมาณ60 กิโลนะครับอันนี้ครับ แม่ค้าคนสวย สวยที่สุด บ่ให้ไปไสครับ อยู่ในใจเสมอนี่ครับ ยุกิเพิ่นว่า อันนี้เป็นยุกิอันนี้ผมก็ เก็บของแล้วครับผมหาดีของบรรลุตุงตังอันนี้นะเป็นของผมนะ ครับ
แม่นจ้ะป้ากันหรอบ่จ้า
ป้า
ป้า
สวัสดีครับ
ให้ตะกี้10 บาทนะ
อันป้าเขาก็มาอุดหนุนครับผม
ปีกไก่มาจ้ะ
เนี่ย เป็นล็อกหน่อยๆครับผมเป็นล็อกหน่อยๆอันนี้ก็จะเป็นล็อก ของ คนขายกล้วยฉ่ายครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นล็อกขายน้ำล็อกขายน้ำครับผมนี่จะเป็นล็อกข้างในครับเช่าเดือนละ 2,000 นะครับ เช่าเดือนละ 2,000 นะครับ
เอาพง
เขามาเบิ่งเขามาชมได้ครับอันนี้จะเป็นร้าน
เอาพง
ลุงครับผมร้านลุงที่ฮู้จักครับลุงที่ใจดีมากลุงคนนี้ เราแต่ก่อนผมขายอยู่หน้าร้านเราครับผมเลยย้ายมาขายอยู่ที่ครับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าผมจะมาถ่ายใหม่นะครับผมสวัสดีครับ